จ้ะ พอดีเฮาไปได้เห็ดเผิ้งคามมา มันเป็นดอกขี้เถ้าแล้ว เฮาก็สิเอามาเฮ็ดเชื้อเนาะจ้ะ พอดีไปเห็นคลิป เพิ่นสอนเฮ็ดเชื้อเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เลยสิมาลองเฮ็ดคือกัน อันนี้เป็นเห็ดที่เกิดแบบธรรมชาติเด้อจ้ะ เฮาเก็บมาจากป่า เฮาก็สิมาตัดให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ เนาะจ้ะ ก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิได้ผลคือจั่งเพิ่นพาเฮ็ดบ่ เฮาก็ลองผิดลองถูกกันไปเนาะจ้ะ เห็ดก็จักว่าลักออกแต่ยามใด ซั่วไปพ้อจนว่าเฒ่าหมด เห็ดเผิ้งคามนี่ แกงแซ่บเด้อจ้ะ บ่ขม แกงแล้วหวานจ้ะ แซ่บ เบิ่งสีเพิ่น สีบ่งามจ้ะ แต่ว่ารสชาติเพิ่นดีเนาะจ้ะเนาะ สิมาขยำขยำเนาะจ้ะ อันนี้ผิดถูกจั่งใดกะแนะนำได้เด้อจ้ะ เพิ่นว่าให้ใส่น้ำตาลนำ ใส่น้ำตาลลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไป 2 ช้อน ลองเบิ่งจ้ะบัดนี้ มันก็ว่าขยำขยำให้เข้ากัน ความละเอียดเฮาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ จากนั้นเฮาก็สิเอาขวดโหลมาใส่ไว้จ้ะ นี่คือขวดที่เฮาเตรียมไว้ เฮาก็สิใส่หมักไว้เนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าหมักไว้จักอาทิตย์หนึ่ง จ้ะ หลังจากที่เฮาใส่เรียบร้อยแล้ว ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วเฮาก็ปิดฝาไว้เลย เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเฮามาเบิ่งกัน เบิ่งผลงานว่ามันสิเป็นจั่งใดจ้า ฝากเพื่อนๆ กดติดตามนำแหน่เด้อจ้า ผิดถูกจั่งใดกะแนะนำกันเข้ามาได้เด้อจ้า มือใหม่หัดทำ โอเคจ้า บ๊ายบาย แล้วเฮาจั่งมา อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะ แล้วเฮาจั่งมาเบิ่งผลงาน ว่ามันสิเป็นจั่งใด เรียบร้อยแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า